ฟ้อนบายศรีฟ้อนผู้ไทยจับใจนัก อยากจะรักอยากอยู่ใกล้อยากใครเห็น แม้นหากเลือกเกิดได้ไม่ยากเย็น ขอเลือกเป็นเขยอยู่เรณูนครนะคะก็ถือว่าเป็นบทกลอนที่ยังคงประทับใจชาวเรณูนครของเรานะคะ ท่าแรกจะเป็นท่าโห่นะคะเดี๋ยวครูกนิกาจะโห่ขอความกรุณาทุกท่านช่วยกันฮิ้วดังๆนะคะท่านไหนฮิ้วดังๆท่านก็จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะคะโอ้ ย ฟ้ารวยกันทั่วหน้าโอ้ ย ยอดเยี่ยมโอ้ ยอดเยี่ยมทุกท่านเลยนะคะ ท่ารำนี้ เป็นท่านกกระบาบินเรียบหาด อาชีพหลักของชาวเรณูนครก็คือเกษตรกรนะคะ เวลาออกไปทำไร่ไถนา ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะนำมาคิดเป็นท่ารำได้สวยงาม All of the actions of Phutai dancing are from animals. The occupations for the people who live in Renu Nakhon are farmers. When we go to work in our field, they can see all the birds fly. The first action is about the flying of the bird. So very wonderful. Hey. ทุกท่านสามารถปรบมือเป็นจังหวะตามไปด้วยก็ได้นะคะท่านไหนปรบก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปนะคะพี่น้องเด้อเฮ้ย โอ้ย เฮ้ย ท่ารำนี้เราเรียกว่าท่ารำเพลิน เป็นการหยอกเย้าเกี้ยวพาราสี ระหว่างสาวผู้ไทยและหนุ่มเมืองเวเรณูนคร ใครอยากเป็นเขยผู้ไทยเรณูนครต้องผ่านการทดสอบนี้ เราเรียกว่าท่ารำม้วน ฝ่ายหญิงสามารถเปลี่ยนท่ารำได้ถึง3 ครั้ง ในขณะที่ฝ่ายชายต้องยืนขาเดียวตลอดไม่ให้ล้ม ใครล้มหมดสิทธิ์เป็นเขยผู้ไทยเรณูนคร For this action we want to check about how strong are you.
For all the ladies, you can change your action for three times, but for all the boys, you will stand only one leg. Show you stronger or strongest. ตีวงออกกว้างๆ ไงลูก โอเค เฮ้ย เอา ท่ารำนี้เราเรียกว่าส่ายสาละวันเตี้ยลงนะคะ สีประจำของชาวเรณูนครก็คือสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะคะ สำหรับนักแสดงก็เป็นนักเรียนจากโรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูลนะคะ ชมรมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน นักแสดงก็เป็นนักเลนนะคะ โรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูล เป็นลูกหลานคนผู้ไทเรณูนคร นักเลนทั้งหมดนี่ดำนาเป็นสู่คนนะคะ นักเลนทั้งหมดนี่เว้าภาษาผู้ไทยก็ได้คู่คนนะคะ ไปซิเลอ กินข้าวกับเพลอ เฮาซอยกันสืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณี เพื่อคงอยู่ตลอดไป เฮ้ย อ้าว เชิญ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการรำเดี่ยวเลือกคู่ น้องๆ แต่ละมาตั้งแถวเป็นเคิ่งวงกลม เพื่อที่จะเลือกคู่ การฟ้อนผู้ไทเรณูนครนี่ ฟ้อนเทื่อแรกในปี 2498 นะคะ วันที่ 15 พฤศจิกายน ครั้งแรกที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 พร้อมพระบรมวงศานุวงศ์นะคะ เพิ่นเสด็จนะคะ มานมัสการวัดพระธาตุพนม สมัยตะกี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพิ่นกะเฮออำเภอที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ นำศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านมาแสดง เรณูนครก็เป็นอีกหนึ่งซุ้มการแสดงนะคะ ที่ได้มีโอกาสไปแสดงต่อหน้าพระที่นั่ง ต่อไปก็เป็นการรำเดี่ยวเลือกคู่ Right now at this time, the most handsome man Will show his action and choose the best beautiful ladies, the most beautiful ladies to dancing with him. เราจะเรียกไอ้หนุ่มผู้ไทเรณูนครว่าเสือนะคะนี่นะ หนุ่มผู้ไทเรณูนครเพิ่นก็ออกมาด้วยท่าเสือออกจากถ้ำขย้ำหาเหยื่อ เสือน้อยตัวนี้มีชื่อว่านายฟุกนะคะ เป็นเน็ตไอดอล To be number one ได้รับรางวัลชนะเลิศหลายรายการ ลาวรำงามแท้ค่ะนี่ ไม่ธรรมดาเลยฟุกนี่ เพิ่นกะละโซ่ท่ารำมวยโบราณ แสดงความแข็งแรงแข็งแกร่ง โอ้ย พู้นนะ พู้นนะ โอ้ เอ็ดพอเลยเพิ่นคือโซ่รำมวยโบราณ เพราะว่าสมัยตะกี้เฮามีได้การศึกษาสูงๆ ฉะนั้นผู้ใดก็ตามที่ได้ความแข็งแรง แสดงผู้นั้นสามารถปกป้องสาวผู้ไทเรณูนครได้ หลังจากนั้นนะคะน้องๆ หนุ่มผู้ไทเรณูนครเพิ่นกะละมาเลือกคู่ด้วยท่าไก่เลียบเล้า เลาะเลียบไปเรื่อยๆ เลือกเพื่อก็ได้ที่คิดว่าสวยที่สุด เมื่อเจอแล้วก็จะลงรักปักทาขา โอ้ย หล่อที่สุด ยิงศรรักปักอก ว้าย ผู้ใดไม่ธรรมดาได้หนุ่มผู้ไท หลังจากนั้นก็ โอ๊ย ยังไม่พอใจ ยิงอีกรอบ อ้าว มักข่อยคักๆ ไปเลยนะ หลังจากนั้นก็จะลงในท่าจระเข้ฟาดหาง จระเข้ฟาดหาง ท่านสุภาพบุรุษที่มาร่วมชมการแสดงในครั้งนี้ กลับไปถึงบ้านก็อย่าลืมนะคะ ทดสอบสมรรถภาพของเจ้าของ ถ้านั่งลงแล้วสามารถเหยียดขาขวาไปด้านหลังแล้วยกขึ้นได้ แสดงว่าสมรรถภาพของท่านยอดเยี่ยม แต่ถ้าเกิดลงแล้วไม่สามารถเหยียดหรือว่ายกขึ้นได้ แสดงว่าหมดสมรรถภาพนะครับพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรา เห็นไหมคะ สาวผู้ไทมาปุ๊บ ทดสอบปั๊บด้วยท่ารำม้วน ฝ่ายหญิงเปลี่ยนท่ารำได้สามครั้ง ในขณะที่ฝ่ายชายต้องยืนขาเดียวตลอด ไม่ให้ล้มนะคะ ถ้าล้มนี่ก็จะเป็นคนโลเลหลายใจ เบิดสิทธิ์เป็นเขยผู้ไทเรณูนคร สอบผ่านเรียบร้อย ก็จะเป็นท่าบูชายัญ สัญญารักต่อกัน รักมั่นนิรันดร สังเกตเบ ขารำจะใกล้ชิดสนิทสนมนะคะ แต่ว่าไม่มีสิทธิ์ถูกเนื้อต้องตัวกัน เพราะว่าคนผู้ไทยเรณูนครยังถือศีลกันอยู่ ถูกมือเสียหมื่น ถูกที่อื่นเสียเป็นแสนนะคะ มาดแมนก็เป็นเขยผู้ไทยเมืองเวเรณูนคร หนุ่มผู้ไทยเรณูนครก็จะมีการโชว์จระเข้ฟาดหาง This is the action for crocodile's tail to show how strong are you. This action so very attractive for the beautiful ladies to fall in love with him. ท่ารำนี้นะคะ ท่าถวายพญาแถน เรณูนครเป็นอีกหนึ่งอำเภอนะคะ ที่ไม่มีภัยแล้งเลย ฝนตกต้องตามฤดูกาล สาวผู้ไทยสบตาหน่อยสิคะ สบตาหนุ่มเมืองเวหน่อย ภาพออกมาจะได้สวยๆ สวยงามมาก หลังจากนั้นหนุ่มผู้ไทยเรณูนครของเราก็ จะไปส่งสาวผู้ไทยนะคะ กลับบ้านพร้อมกัน โอ้ย เฮ้ย หลังจากนั้นนะคะ น้องๆ สาวผู้ไทยเมืองเวเรณูนคร กาละมาตั้งแถว เพื่อที่จะขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะ ที่ได้มาร่วมนะคะ ชมการแสดงจากเมืองเวเรณูนคร ขอให้ทุกท่านที่รับชมการแสดง ไม่ว่าจะเป็นการชมสดอยู่ที่บริเวณหน้านะคะ ลานพนมนาคา หรือว่าการชมไลฟ์สดนะคะ จากเพจของโรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูลเด้อค่ะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไป ขอบคุณไปยังจังหวัดนครพนมนะคะ ที่ ได้ให้ พวกเราชาวเรณูนครของเรามาแสดง